โอเคก็สวัสดีครับผมยศการสายการอยู่เกมที่ชื่อว่า Rainbow Six นะฮะ ชื่ออะไรชื่อเต็มดิชื่อเต็ม
Rainbow Tom Clancy Rainbow Six Siege ครับผม ไม่รู้จะอ่านถูกปะนะ
Tom Clancy Splinter Cell Rainbow Six ชื่อมั่วแล้ว กู
Splinter Cell อะไร
เอาชื่อทีมเต็มมันคือเอาง่ายๆเรียก Rainbow Six ฮะ สายรุ้งทั้ง6น่ารักปะ
R6
แค่เดี๋ยวไปหาในเกมดีกว่ามันตรงนี้เสียเวลาบอกเลยนะว่าจากวันนี้เราได้ทีมฟังไม่รู้
ป้องกันสีส้ม
กับด่านที่ชื่อว่า Hostage นะครับผมว่าง่ายคือการชิงตัวประกันนั่นเอง
มา
เริ่มแรกมาก็ให้กู defense เลยแล้วเนี่ย
ทำปกติแล้ว
ทำได้
ธรรมดาธรรมดา
<laughs> โคตรเกลียดคำพูดเลย คำพูดมึงชั่วร้ายมาก
อ่ะบัฟหมูแล้วกัน
Yeah
ทุกคน
Yes Allen Valkyrie
แวนคิวเร
ทำไงได้ตัวหากินกูเลยอะ
ใช่เหรอแล้วไอ้ตัวนั้นมึงอะแอดมึงอะ
แอดวิวแอทแทกไงฮันนี่ดิเฟน
อ๋อเหรอ โทษลืม ไม่ใช่ลืมมึงไม่รู้กูลืม สรุปกูลืมกูไม่รู้เนี่ยเอ๊ะไม่รู้ลืมอ่ะช่างมันเถอะ
ด่านนี้ขอห้องดีๆ ขอห้องแบบนี้ไม่ดี
ห้องในตำนาน
You need to keep the hostage secure.
ไม่ใช่
โอ้นี่ไงกู
Fortify the room.
มึงพูดอย่างนี้มา
ตำนานไหมละมึง ตำนานละมึงงานเนี้ย
พบสักฝุ่นเดี๋ยวนี้
โอ้โห ทางยาว ปิดก่อนจังหวะนี้
Door barricaded!
โคตรชั่วเลยแม่งทางนี้
Doorway trapped. Stay clear of blast.
เฮ้ยตรงไหนมันใส่นี่ได้บ้าง
The hostage location is compromised.
วะ เอาใคร spot กูเอ้ยเอ้ยมัน
Get ready.
spot กู เอ้ยฆ่ามัน
ใครเขารีบปิดประตูวะ อุ๊ย
เพื่อนกูขอโทษ
นั่นนะเนียนๆ
กูยิงไอ้เกาะกูยิงไอ้นั่นโอ้โหเลือดแตกเลย
จะโกรธจะเกลียดอะไรก็โกรธไปโกรธเกลียดพี่ปิ้นเองนะผมไม่
เลือดเหลือ 54
10
เกี่ยว
โดนเท่าไหร่วะแอน
seconds remaining.
เหลือ54
ขอโทษเพื่อน
Down to 5 seconds.
กูแม่นไปหน่อย
อุ๊ย รถรู้แล้วว่ากูนี่
ช็อตแรกก็ยิงแอนโชว์แล้ว
Op 4 has 20 on the hostage.
เฮ้ยทำไมกูใส่นี่ไม่ได้วะ barricade ไม่ได้วะ
พี่รีบมาได้แล้วมันเกิดแล้ว
แป๊บนึง
ผมว่าพี่ปิ้นมาแล้วพี่ประตู
จะขึ้นไปเลนพร้อมข้างบนเท่าไหร่
เพื่อนเราไม่ค้างมาแล้ว
กูติด barricade ไม่ได้ทำไมวะ เอ้ยไม่ใช่ barricade ไอ้อะไรนะ Reinhardt เหรอ
เลนฟอร์ส
เออ Reinforce
เลนฮาร์ดนี่พี่หลุดไปไหน
<laughs> คิดว่าเกมอะไรเลยไอ้ Reinhardt อะ เฮ้ย อ้าว
ผมไปกันแล้วกัน
ไทม์ ทางไหนระเบิด
มานะผม
เจ๊ทำเก็บสอง
เลือดกูแค่นี้กูสู้ไม่ได้ตรงนี้
ใครมันไม่ยิง shockwave ทิ้งวะยิงแช่ไอ้บ้าเจ็บตัวดิ แตกบอกนะ
พี่ระวังระวังมันส่องมา ผมไม่รับประกันผมเจาะรูเอาไว้เห็นเปล่าถ้ามันส่องมามันเห็นพี่เลยอะ
ทางไหน โหยไทม์โถไอหอย เฮ้ย
โอ้ตายแล้วมาทางผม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 สองตัวสองตัวมีทวิตกับสเลดสเลดถือลูกซอง
ไทม์แตก
ตีแล้วพี่แล้วแค่นี้ พี่แอนผม shutdown นี่แล้วนะเคมอ
กูจ่องอยู่จ่องเอ้ยกูส่องอยู่
มันมีเคมออยู่ตรงบันไดอะพี่ระวัง สเลด โอ้โหมันมีตัวโอ้โหมีทวิตกับสเลดอีกพี่ต้องหนีแล้วหนีแล้ว
ยาเมเต
หนีแล้วสเลดพี่สเลดมีสเลดด้วยสเลดทวิตที่อะไรไม่รู้นั่นไง
ยาเมเต
อย่ามาเตะคุณไซ เหี้ยน่ากลัวจัง
เฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โห ด้วยความหิวที่เขามีนะ
อย่านะกูกดรูเลยนะ
Op 4, last
เรียบร้อยหนึ่ง
อ้าว
stop standing.
ศพ
เหลือสเลดตัวเดียวอะ
ชาร์จได้ไหมมันใช้อะไรอ้าวตายสอง
เรียบร้อยเตะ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 เทพหมดเลย
Op 4 eliminated. Successful.
จีจี ระเบิดคู่กูอยู่กูเฉยๆ
เรียบร้อยสายบุกเร็วก็ตายไปฮะ
กูอยู่กูเฉยๆนี่แหละคนรีบเข้าอย่างนี้แหละ รีบทำไมก็ไม่รู้งง
อยากจะเบรกนะเห็นแบบรถแดงๆบางๆในเบรกไม่ทันนะเบรกมันชอบแตก
ไม่เบรกไม่ทันเรียบร้อยแห้ง ใช้ระเบิดไม่ได้ใช้สตันกันเน็ตแล้วกัน ระเบิดเข้าไปเดี๋ยวตัวประกันนี่เป็นศพอีก
เขาเรียกว่าตีติดปังเลย
ที่ติดปัง
ใช
น่ารักนะมึง่เนี่ย หรือคนไว้ใจพวกมึงดีวะไม่เอาละไม่ทัน จะหยิบโล่มาไม่เอาละ
ไม่ไว้ใจหรอกมันด่านนี้มันไม่เหมาะกับเอาโล่มามันไม่มีที่จุดไม่มีจุดยืนข้างนอก
เนี่ยมันไม่เหมาะอยู่ ทางเข้ามันแปลกๆ
ไม่มี จุดยืนข้างนอกเลย
Need to recover the hostage.
ต้องไปไอ้ด่านสนามซ้อมยิงปืนอ่ะ
คิดว่าทางไหน คิดว่าชั้นไหน
ผ มว่าชั้น3ห้องในตำนานเดี๋ยวผมไปดูเอง
กูคิดอย่างนั้น คิดเหมือนกูเลยนี่ว่าทำ
ไม่เดี๋ยวห้องรถไฟห้องรถไฟห้องรถไฟผมเจอแล้ว
ห้องรถไฟชั้นสอง
เอ้ยไม่ใช่อ่ะเอ้ยใช่นี่หว่าไม่ออกมาจาก
Confirmed. The hostage has been located.
ห้องกันมาหมดเลย
ห้องรถไฟใช่
มีก็มีแบบนี้ด้วยเนี่ย
ดีมากทามที่เอาไอคิวมา
อู้
โอ้ยพี่
เรามีเด็ก
ชิบหาย ไม่กล้องกู
เด็กเก็บกับดักอะไร
มีเผาด้วย
เรียบร้อยแตกหมด
มีกับดักงับตีนด้วย
10 seconds to insertion.
โอ้ยมีนี่ด้วยอะไรนะติดตันเอ้ยไม่ใช่
โห
ขับขัน
5 seconds to insertion.
ตีตันวัตถุฟ้า
ขอโทษขอโทษตั้งชื่อใหม่เฉยเลยขับขันขับขันมีขับขันระวัง อย่าเดินเข้ามั่วซั่วนะมึงระเบิดอ่ะ
Hostage found.
แล้วผ่าน
ไอ้ไทม์กูระเบิดได้
นะพามาเล่นตัวอะไร
กู้ระเบิดได้แต่ไม่อยากกู้ไม่
ไอคิว
กูได้อ๋อใช่มันเล่นนี่มา
อยากกู้เลยจริงๆ
IQ ใช่ไหม มีกล้องใช่ไหมเนี่ย
หรอ
ไป let's go
เพราะมันใช้ลูกซองมันต้องเล่นอะไรแบบเลก้าแน่ๆต้องหาแม่งก่อน อยู่ ไปนาฬิกาข้อมือเป็นเทน
ไม่น่ามีอะไรวะทางไหนดีเข้าทางไหนดีครับ
แล้วแต่เลยพี่ได้หมดมันเข้าได้ทุกทางอ่ะแล้วแต่พี่จะเลือกไปอ่ะแต่ผมรอดูสถานการณ์ ค่อยดัน
งั้นกูเดี๋ยวกูลันล้าตรงนี้แล้วกัน ปืนไม่เก็บเสียงเว้ยฮัลโหลปืนไม่เก็บเสียงฮัลโหล
แกนสักหน่อยเหรอวะ
จะเคาะจริงเหรอ โอ้ย ใครเล่นอะไรวะ
ไม่เจออะไรเลยไม่เจอเพาไม่เจออะไรเลยสักอย่างเจอแต่กล้อง เพามันหายตัวพี่ระวังนะมันตุ๋ยมันพังประตูมาตุ๋ยข้างล่าง
มันหายตัวด้วยเหรอวะเกมนี้ไม่หายตัวด้วยเหรอไม่อยากรู้
อ๋อเพาอยู่นี่ เพาหรือโดนวะโดน อ้าว
ปิดประตูหน้าไป
อ๋อเพาอะ เพาโดนทวิต แต่เทพระวัง
มีสองทางเลือกอะไม่กลัวมันหัวแตกอะสักคนหนึ่งอะ
พี่มีลูกเกี้ยงป่ะล่ะ
เฮ้ย โอ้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 
มันวางแถบไว้สองอันเลยแถบงับตีนะพี่โดนข้างหน้าต่างปุ๊บพี่โดนเลยมีสองอันเลย มีคนมาเล่นหน้าต่างกับพี่วะ
หลกแล้ว
ตัวอยู่ในห้องตัวอยู่ในห้องมีเพาอยู่ในห้องพี่อยู่ในห้องของ
เห็นอยู่
แล้วก็ใครวะสองตัวเองอะที่เหลือมันไปไหนหมด โดนแล้วนะเอ้ยตอนนี้มอส
อ้าวหัว โดนไปหนึ่งนัดกูเนี่ยโดน
พี่ระเบิดอะระเบิดลูกเกี้ยงพี่
ไม่มี <laughs> กดผิดปาแฟดใส่ตัวเองโอ้โห
โอ้โหเย็ดเคสว่างสดใส
<laughs> สว่างไหมทำ
นี่กูโอ้โหนี่กูหล่นเลยเหรอนี่ มีลูกเกี้ยงวะไม่มีลูกเกี้ยงไม่ work
มีนี่มาทำเขาเรียกอะไรนะ ระเบิดไอ้นั่นของขับขันอะ
เข้าตรงนี้แล้วกัน เป็นล่อตีนสักนิด
โอ๊ย ไม่บอกว่าจะแปะอะไรไอ้ไทม์นี่แม่ง เด็กผีจริงๆ
โห
โอ้ยกูว่ามันต้องเป็นคนตายแน่ๆเลยไม่ไทม์ก็กูยิงหัวมึงแน่ๆท่าทางแล้ว
ใครเจาะข้างหน้า
ไม่ใช่เราโอ้โหแม่งทะลุแพงมา กำแพงบางแอน พลาดเลย
ล้มต้นหนึ่งตรงเนี้ย
โอ้โหแม่งเปิดออกมาเจอกูคนแรกเลย ข้างในมีสองงั้น
โอ้โหกับดักครับคานกู ไม่เห็นอีกแล้ว
Friendly, last operator standing.
โอ้ไทม์โถไทม์
แม่งเอ้ย
อันตายปะ
โอ้โหมันอยู่ในห้อง
ตาย
กูตาย
สว่างนี่แล้วเหรอวะ โอ้ยอมเลย
เรียบร้อย
Op 4 eliminated all friendlies.
มองไม่เห็นนะแบบ
ตายคู่ด้วยแต่ฝั่งนู้นยังเหลือตัวนึง
เมื่อกี้กำแพงนู้นมันเลนฟอร์เลนฮอสไว้เลนไปเลนฟอร์สเลนไอ้พวกทางแม่งเหอะ
เดี๋ยวมันเก็บเกาะได้ดื้ออย่างเงี้ยเหรอโอ้โหใจกล้ามาก
โอ้โหโคตรใจกล้าเลย เหมือนเดิมอ่ะวัวเลยครับขันเหมือนเดิมอ่ะ
มันเนียน มา บัฟหมูตามฟอร์มทุกคนตัวบาง
ขอห้องดีๆแล้วกันนะขอดีๆห้องดีๆ work work เมื่อกี้ช็อกเลยแม่งเงยเจอประตูรูเบลเลอร์เลย
ประตูรูเบลเลอร์
เฮ้ย กำแพงโทษไม่ใช่ประตู
แล้วที่ว่าโดนเผามันยิงนี่มันมาจากไหนวะ
เผานี่อะไรวะ
มันออกมาจากห้องเหรอไอตัวแว่นไอตัวหัวโล้นหัวโล้นใส่แว่น
อัดกำแพงเข้ามาเลยทะลุกำแพงเข้ามา
อ๋อโห
กำแพงไม่ได้เลนไว้ ยิงเจาะดื้อๆเลยอะ
Fortify the room.
เนี่ยห้อง
Need to keep the
อืม
เนี้ยห้องนี้ห้องในตำนาน
hostage secure.
ว้า
แต่
ว
เฮ้ยวางก่อน
ตรงนี้อันหนึ่งแล้วกันเผื่อมีคนโชคร้าย
แต่
แล้วก็ ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย เผื่อมีคนผู้โชคร้ายรีบเข้ามาไม่ทันระวังตัว
ได้หลายมุ
10 seconds remaining.
มมากเลยห้องนี้เกลียด
5 seconds and counting.
เฮ้ย โอ้ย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 โดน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 อีโดนอี โดนโอ้ยจะตายหามาโดนแล้วเนี่ยโอ้ยโดน
Has eyes on the hostage.
โอ้โหโดน60เลือดกูไอ้บ้า ไอ้ มาลิกไอ้นี่ยังไม่ตั้งเลยอะ ยังไม่ตั้งเลนสักอันหนึ่งเลยตอนเนี้ยของกูในตัวเนี่ย ไม่ตั้งแล้วไม่มีที่ตั้ง
เอาจริงเดมันจะฆ่าตัวประกันเหรอ นั่นไงฆ่าเพื่อนตัวเองแล้วหนึ่ง
เฮ้ยแล้วกูจะเข้ายังไงอะ คำถามใหญ่เลย
ทางเข้าระวังพี่
โหถ้ามันมากูก็ตายก่อนนะทามพูดตรงๆเลยนะ
เวทวิวเวทวิว เย็ดเค
ตัวประกันร้องใหญ่เลย
ตรงผมมันมีฟิวมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
กูดูทางนี้นะ โอ้ยโอ้โหโอเค หลังกูหลังกู
อยู่ข้างบนตัวหนึ่งอ่ะ
ข้างบนแบบข้างบนหลังคาเลยอะนะ
อือฮึ
โอ้โหพลาด ไหนหลังคาวะหาไม่เจอ
มีกระจกอยู่เห็นปะ
เออเห็นหาเจอนะแต่ยิงไม่รู้อยู่ไหน โอ้โหแม่งเอ้ยพลาดมากเลยดูมุมแล้วรู้เลย
เรียกแขก
อยู่ในห้องลับ
อยู่ตรงมันข้างบนโง่ๆเลยดื้อๆเลยอะดื้อๆแบบดื้อๆจริงๆอะ
ข้างบนกระจกใช่ไหม
เออดื้อๆเลยแล้วกูโดนยิงก็ดื้อโง่ๆเนี่ยแหละ ช็อกเหมือนกัน
มีฟิลอะเดี๋ยวนะ ป่าบัว
วาคิลี่ปกติจะมีกล้องให้กี่ตัววะ
สาม
เมื่อก่อนมีสี่ตอนนี้เหลือสามแล้ว
ทำไมนี่อันนี้มีสองวะ
มันติดฟิลเยอะ
โดนยิงแตกไปอันหนึ่ง
อ๋อ ไม่มีเลยเลยวะโล่งจริง
One Op 4 remaining.
เรียบร้อย
Op 4 eliminated.
เฮดเด้ไทม์ MVP ที่ผายเลยอะ
Mission successful.
เทคนิคอะมันต้องมีอะเนี่ยเกาะรูเอง
โอ้โหอ้าว <laughs> มีปาดคอด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวไม่ตาย
MVP ว่ะเฮ้ยยอมใจ กูนี่กากเลย
ชนะให้ได้ไหมพี่ต้องชนะว่ะจริงแม่งมาขนาดนี้แล้วพี่แอน
อ้าว ถ้าเกิดแพ้เราจะพูดไงดีอะ
ร้องไห้ แม่งชอบโดนกับดัก ร้องไห้มากเลยกับดักมันเนี่ย นี่ขนาดตัวแก้มาเนี่ยยังจะโดนเนี่ยอ่ะคิดดูแล้วกัน
ว่ากูไม่ใช้อันติหรอกอันติกูเก็บไว้เฉย
เดี๋ยวกูโคบให้ทุกคน
พี่สไนนี่มันไม่ธรรมดาใช่ไหมเนี่ย
อืม อืม
ไอแอนมันเล่นสไนธรรมดาไหนตั้งแต่วินโดว์แล้ว
Need to find the hostage.
ไปเลย
หน้าต่างเหรอวินโดว์
ใช่ใช่มันคือหน้าต่างแอนมันเล่นหน้าต่างดีมากเลย
เนี่ยพอจบโดนปุ๊บซักฝุ่นกับกูเลยไหม
เฮ้ย
กลางสเปาเลยแหละ
กาวระเบาเลยเหรอวะ
พี่กล้ายิงผมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยทางไหนกันแน่วะกูชักงงทาง
เฮ้ยพี่
ต้องรอ
พวกมึงมาด้วยกันหมดเลยเหรอเนี่ยมึงคิดว่ามึงขบวนการเลยไง
กูว่า ห้องเราอ่ะห้องที่เราได้
ห้องเราแน่เลย
อันขึ้นแม่งใช่ด้วย
ชั้น2หรือชั้น3
ชั้นสามไปเลยห้องเดียวกับเราแล้วอ่ะห้องเดียวกับเราเมื่อกี้เนี่ย
ห้องเดียวเลยเป๊ะเลย
มีเบเกอรี่ด้วยใช้เป็นกรครับผม
10 seconds.
ทีมแม่งไม่ชอบใช้ลูกซองกันแน่เลย
ปึ๊บ
5 seconds to go.
พอหนุ่มเท้าหนัก
โดดเป็นกบเลย
Hostage location is unknown.
เฮ้ยกล้องกู
Operation is still a go.
อ้าวกล้องแตกไม่เล่นแล้ว
Hostage in sight.
เล่นไม่ทันกล้องแตกไม่เล่นแล้ว
อะไรของมันวะ
ก็ดีกูจะได้ขึ้นข้างบนแล้วกูจะได้ยิงโคบลงมาดีดีนะ
รู้ไหมตรงนี้มันทำงี้ได้
ไหน
ถ้าแม่งใจพอมันก็จะออกมายิงผมอะ มาบวกแม่ง
อ้าวไอแอน มึงไปที่มันนู่นเลยวะ
กูจะขึ้นข้างบน
ไปดิไม่ได้ว่าอะไรไปสิ กูก็จะไปกับมึงอะ
กูจะไปสู่พื้นที่ที่กูจะ ได้เปรียบ
ไม่ใช่ว่ามันจ้อแจ๊ะจ้อแจ๊ะออกมานะช็อกเลยนะ
ผมเกลียดปืนไอ้ Bandit อะผมสู้ปืนแม่งไม่ได้ปืนแม่งโกงโกงเกิน
กูเคาะหน้าต่างดีไหมเนี่ยหรือไม่ต้อง
อย่าเพิ่ง
อย่าดีกว่า
ลองแบบ
เฮ้ยมันชั้นอะไรวะ
โอเค มันมีแสงเลเซอร์ส่องมาหากูแวบๆแม่งไปละ
อุ้ยใครตัวเซล
โอ้โห
ในตัวเนี้ยเลยวะ
บึ้นๆเลยพี่
แม่งเอ้ยยิงสวนกลับไปไม่ทันเลยสัตว์ลูกแม่งใกล้ตายแล้ว
ตรงนี้มีอะไรบ้างทำ
ผมกำลังส่องอยู่เนี่ยมันไม่เห็นตรงบันไดผมไม่เจออะเดี๋ยวผมดูในห้องไปเลยแล้วกันโอ้มันอยู่ในห้องกันเกือบหมดขาดอีตัวนั่นตัวเดียวเลย
โอ้ยเอ้ยตกใจ
มันระเบิดเนี่ย
ภาพมันสั่นกูนี่มือลั่นเลย
พี่แอ นไปวัดตรงกับมันตัวนี้ปะกระจกมาปะ
ใช่รู้ใกล้ตายแล้วแหละ ได้ยินเสียงข้างๆหลังไอ้ที่แอด
มันช่วยกัน
เรียบ หนึ่ง
ผมแม่งวัดไม่ได้ว่ะ เจอสองตัวแล้วอยู่ในห้องอ่ะ อีกตัวหนึ่งอะหายอีตัวอีคาเวล่าหาย
เสียงใครวะตีนใครมาดังยังวะ พ่อหนุ่มเท้าหนักนี่ เอ้ยใครมาตีหนักจังวะ แล้วเราไม่อยู่แถวนี้สักคน
ไม่กลัวอะไรนะกลัว Bandit อย่างเดียว อะไรของมันวะ
มีกับดักอยู่ นั่น
ไหนวะ นี่ ใครยิงเล่นเดี๋ยวตีเลย
อะไรเปล่า
เดินวนล้อมรอบวะเนี่ย3 รอบ
เอาไหม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเอาเพื่อนบัง
ผมยิงโดนแต่มันไม่ตาย
เกือบแล้วไทม์คือกดใส่มึงแล้วเมื่อกี้
พี่ถ้าผมลงไปผมโดนฆ่าอย่าว่ากันนะ
ไทม์ใจเย็นเถอะ
พี่เห็นมันลงไปข้างล่างตัวหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาตอนทำหรือเปล่า
คือมันคืออีเขียวเว้ยแต่คือผมแม่งต้องฆ่าอีเหี้ยสองตัวนั้นให้ตายให้ได้แล้วแม่งจะมีกับดักด้วย
แสงอะไรวะเนี่ยกูงงนึกว่าแสงอะไร
เช็คแป๊บมันมีกับดักว่า
เอ้ยเธอถูกแล้วนี่หว่าใช่กูเห็นตัวแต่แรกนี่หว่า
เออแล้วยืนดูครบหลังเพื่อนไว้
เกมนี้แม่งต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน
ปืนมันชาร์จแม่งอยู่แล้ว
เรียบร้อย พลาด มุม
โอสปอร์ตอีกไอ้หำ
หลังโล่ กูพลาดหลังโล่เรียบร้อยเลย
โอ้โหยัดเท่เพื่อนมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
15 seconds left.
หลังโล่นิดเดียวเอง
นั่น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 
หลังโล่อัดเลย
10 seconds remaining. Friendly, last operator standing.
1 ต่อ 2 1 1 หลังโล่แล้ว ไทม์ตัวเนี้ย
1 op 4 remaining. 5 seconds.
5 วิ นั่นแหละสุดยอด
นั่น
Op 4 eliminated.
อุ้ยเหี้ยระเบิด
แม่ครับคือคนจริงไอ้สัตว์
แม่งเอ้ย5 วิอ่ะมันไม่เข้าไปก็ไม่รู้ทำอะไรแล้วอ่ะไทม์
ระเบิด
<laughs> เหยียบระเบิด ว่ะวินเฉยเลยเฮ้ย MVP ไทม์มารอบเนี้ยจริงๆยอมใจเลย
แต่คีเล่นปืนนี้แม่งเพิ่งเห็นไอ้สัตว์
ติดใจวะเว้ย
ของเขาแรงจริง
รัสเซียมากเลยแม่งเจ้าพ่อมาเฟียเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะ
กูทำอะไรไม่ได้เลยตานี้ให้ตายเหรอ โอเคติดตามต่อครั้งหน้าแล้วกันนะผมได้ชมครับไบรท์อันนี้แค่
เฮ้ย
sample ดูเฉยๆนะผมแก้เครียดไปแล้ว
เซมเปอร์
ๆคนเดียว